สวัสดีครับพี่เต๋าทีวีพูลนะครับผมไม่ใช่ใครที่ไหนครับผมขออนุญาตเรียกว่าพี่เต๋าละกันนะครับผมเมื่อกี้ผมเกริ่นไปเมื่อช่วงต้นเบรกนี้เนี่ยนะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับปัจจัยในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินสภาพอากาศทำให้เกิดความเครียดแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บตามมา
สวัสดีค่ะ ค่ะค่ะค่ะ อืม อีกปัจจัยหนึงก็คือพันธุกรรม
พันธุกรรมด้วย
แล้วก็การใช้ชีวิตของพวกเราเราปกติเราก็จะกินอาหารง่ายๆสบายๆแต่เราไม่รู้ว่า
อื ม ครับ
มันมีผลกับเรายังไงบ้างเช่นสมมุติว่าเรากินเค็มกินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่ากินหวานมากเกินไปมันก็จะมีผล
อืม ครับ ครับ จะตรวจสุขภาพประจำปีประจำเดือนนี้ก็ไม่ไม่ตรวจ
ไม่เป็นไร อย่างล่าสุดเนี่ยเพื่อนพี่คนหนึ่งก็นั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาก็กินไวน์แล้วก็เออสุขภาพก็ดูแข็งแรงอีกสี่เดือนไปตรวจเป็นมะเร็งระยะที่สี่อย่างเงี้ยอันนี้เรื่องจริงเลยนะฮะเรื่องจริงเลย
ครับ ครับ ฮะ ครับ โอ้โหจบเลย ครับผม แล้วพอคือเหมือนคนไทยกลัวด้วยกลัวตรวจเจอปุ๊บแล้วเดี๋ยวมันจะแย่เข้าไปใหญ่
คนไทยกลัว ใช่ค่ะนะคะแล้วก็ปัจจุบันนี้นะฮะนอกจากเอาตัดจากอุบัติเหตุโรคโรคอะไรนะโรคอะไรนะที่มัน
ครับ โรคอีโบลาโรคแอนแทรกอะไรพวกนี้มันเป็นมาอันนั้นมาเป็นพัก
อีโบลาออกไปอันนี้ตัดออกไป อ่ะตัดออกไป เออมันจะเป็นมะเร็งมะเร็งอันดับหนึ่งกันนะคะแล้วก็เรื่องอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องโรคหัวใจนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของไขมันในเขาเรียกเส้นเลือดนะคะเพราะว่าไขมันเนี่ยเราต้องทานทุกวันอยู่แล้วถูกต้องไหมอาหารอะไรบ้างที่เราไม่ไม่มีไขมันในส่วนประกอบ
ๆอืม ครับ อืมเส้นเลือด อืม ใช่ครับ อืมผมว่าก็ต้องเป็นพวกมังสวิรัติ
มันมีหมด <laughs> มันมี
มังสวิรัติก็ต้องใช้น้ำมันในการ
ใช่
ปรุงอาหารหรืออะไรครับผม
ใช่ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทานเข้าไปมันก็จะสะสมมันเป็นการกระตุ้นทำให้เชื้อโรคเข้าไปในลำไส้มากขึ้น
เฮ้ยผม อ้าว ผมทานยาถ่ายนี่บ่อยมากเลยนะเพราะว่าผมท้องผูกเฮ้ยมันเหมือนเป็นภัยเงียบนะครับพี่เต๋า
ไม่ดีค่ะไม่ดี ค่ะ ใช่บางคนใช้ใช้กาแฟสวนเข้าไปเนี่ยเขาพิสูจน์มาแล้วนะว่า
แบบเนี้ย ครับ ครับ
มันก่อให้เกิดเป็นการกระตุ้นมะเร็ง
อ
ล่าสุดเนี่ยนะฮะที่อเมริกากระตุ้นมาเรียบร้อยแล้วว่าเป็นการก่อให้เกิดมะเร็งค่ะ
ืม ครับ โอ้ตาย ครับผมอันนี้คือโรคมะเร็งก่อนนอกจากนี้ก็
นะฮะ มีเบาหวาน
เบาหวานอีก
เบาหวานเรากินเรากินน้ำอัดลมไม่ต้องไปเอ่ยชื่อแล้วกันน้ำอัดลมเรากินทุกวันเรากินแทนน้ำเรากินอาหารเราต้องใส่น้ำตาลกินก๋วยเตี๋ยวเราใส่น้ำตาล
อืมอ่าอ่าอ่า ครับ อืม
อาหารตามสั่งต้องใส่น้ำตาลหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสะสมเลือดเรามันมีปริมาณน้ำตาลได้ไม่ได้เยอะแต่เราใส่เข้าไปเยอะไปเยอะไปเยอะมันมากจนเกินไปร่างกายมันก็รับไม่ได้ทำให้เกิดเขาเรียกว่าเป็นโรคเบาหวานแล้วเวลาเป็นแล้วเนี่ยมันจะต้องสมมุติว่าเป็นที่เท้าเนี่ยตามรูปเลยนะเป็นที่เท้าก็ต้องตัดเลยนะฮะ
อืม เป็น อืม คือถ้าเป็นแผลเนี่ยมันจะรักษาค่อนข้างยากแล้วมันจะเน่า
ฮะ มันยากแล้วมันเน่าแล้วมันเน่า
แล้วมันจะลามไปเรื่อยๆอืม
ใช่ค่ะบางคนทำงานเนี่ยไม่ต้องในวงการบันเทิงอย่างปกติเพราะแดดทับ
ทำงานออฟฟิศทำงานฟรีแลนซ์งานอิสระต่างๆกินไม่เป็นเวลานอนไม่เป็นเวลา
ใช่ นอนนอนใช่ใช่นะฮะมันก็ทำให้เกิดเขาเรียกว่าเส้นเลือดอุดตันในเส้นเลือดซึ่งตัวนี้มันเป็นภัยเงียบ
อืม อืม อืม
กว่าเราจะรู้ตัวมันก็อาจจะอุดตันแล้วมากมากขึ้นเกินไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
มันจะต้องได้รับเขาเรียกว่าการดูแล
ครับเวลามันค่อนข้างจำกัดเร่งรีบตื่นเช้ามาใครจะมานั่งปรุงอาหารทำผักทำผลไม้คงไม่มีเวลา
อืม มัน เราพูดตรงๆนะมันยาก
ยากครับยาก
มันยากเพราะว่ากว่าจะไปไปตลาดเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็มาหาพ่งหาผักแล้วผักสะอาดหรือเปล่าล้างสะอาดหรือเปล่าฉีดยาหรือเปล่าอันนั้นอาจจะไปกระตุ้นหนักกว่าเดิมในตับใช่ตรวจตรวจมาทุกครั้งก็คือไขมันไม่เคยลดเลย
ใช โอ้โห อันนี้ตรวจมาแล้วเรียบร้อยในตับ เฮ้ยพี่เต๋านิดนึง ไขมันในตับมันเกิดได้ยังไงฮะ
พี่ก็ถามคุณหมอคุณหมอบอกว่าเธอชอบกินพวกเครื่องในกับปลาหมึกใช่ไหม
อ๋อมาจากเครื่องในอ๋อโอเคโอเค
เออปลาหมงปลาหมึกพวกนี้ไงมันเป็นคอเลสเตอรอลไงมันก็ไปสะสมกินที่กินวันละนิดมันก็สะสมสะสมไปเรื่อยๆถูกต้องนะฮะ
ครับ อ๋อ ไขมันลงตับซะงั้น โอ้โหน่ากลัวมาก
แล้วก็ทีนี้พอว่ามาทานสลิมแม็กเนี่ยนะฮะก็ทานไปปุ๊บเนี่ยเราก็ถามว่าเฮ้ยทำไมทานแล้วเนี่ยตอนที่เราไปวัดความดันที่คลินิกเนี่ยทำไมความดันจากเมื่อก่อนสองร้อยร้อย
ครับ ครับ ครับ
ลงมาหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วตอนนี้ปัจจุบันเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบ
อ๋อ
จริงๆมันต้องต้องได้หนึ่งร้อยยี่สิบนะ
ครับ ร้อยยี่สิบ คือเป็นมาตรฐาน
คือปกติปกติเลยคุณหมอบอกว่าต้องหนึ่งร้อยยี่สิบคุณหมอว่าต้องประมาณร้อยหนึ่งอันนี้ที่คุยกับคุณหมอนะ
กำลังดี ร้อยหนึ่ง อืม
ที่คุยกับคุณหมอเลยคุณหมอว่ามันยังเยอะเกินไปแล้วก็เอ๊ะทำไมเราเป็น
ครับพี่ ครับ
ไขไขมันในตับได้ยังไงมันเกิดอะไรขึ้นอ๋อคุณหมอกินปลาหมึกหรือเปล่า
อืม มาจาก เครื่องในปลาหมึก
ก็เหมือนตอนที่คุณหมอตรวจว่าทำไมเป็นความดันเราก็เถียงหมอนะโอ๊ยคุณหมอหนูไม่เคยนู่นนี่นั่นเลยปกติหมดทุกอย่าง
ครับ อืม อืม
ที่บ้านแม่เป็นพ่อเป็น
เป็นกรรมพันธุ์
กรรมพันธุ์แล้วก็ที่บ้านทานเค็ม
ครับ เอาทานเค็มด้วย
อ่าพันธุกรรมอีกอ่ะนี่ก็กินมาเค็มมาตลอดกระตุ้นกันอีกแล้วเราก็เวลากินข้าวปุ๊บเนี่ยสั่งข้าวผัดหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องโรยน้ำปลาเข้าไปอีก
กระตุ้นมันอีก โรยเข้าไปอีกนะครับผม
อ่ามันก็ทำให้เราต้องทานเค็มไปโดยปริยายนั่นก็คือสาเหตุทำให้เราเป็นความดันและก็คนไทยส่วนใหญ่ก็เป็นความดันในตัว Slimex Capsule ตัวนี้เนี่ยมันมีพริกสารสกัดจากพริกมันจะเรียกว่าแคปซิคัม
อืม อื ม
ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการไปเร่งของการเผาผลาญไขมัน
เผาผลาญไขมันที่มันอุดตันตามเส้นเลือดตามที่ต่างๆของในร่างกาย
ใช่ฮะ พอทานไปแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมนั่งอยู่เฉยๆเหมือนออกกำลังกายหรือว่าทำไมเหงื่อมันออกเออเหงื่อออกตลอดอากงอากาศเอ๊ะทำไมมันเหงื่อออกตลอดแล้วมีความรู้สึกว่ามันรู้สึกสดชื่นขึ้นนะ
มันเหมือนมันเบิร์นตลอด อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
เออ
ครับอืม
นะฮะ และนอกจากมีตัวเขาเรียกว่าแคปซิคัมที่สกัดจากพริกแล้วเนี่ยก็จะมีอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือตัว
ครับ
L-carnitine
L-Carnitine ด้วย
L-carnitine เนี่ยปกติเนี่ยนะฮะปกติเนี่ยถ้าเกิดไปตามคลินิกเสริมความงามเขาจะฉีด
ฮะ
L-carnitine เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยลดความอ้วนทำให้มันเร่งการเผาผลาญมากขึ้นกว่าเดิม
โอ้ยไปช่วยเสริมให้มันเผาผลาญเพิ่มมากขึ้นอีก
ใช่เดินเดินเนี่ยเหมือนวิ่ง
เดินเหมือนวิ่ง
แต่ถ้าเกิดทานแล้วถ้าเกิดเหงื่อออกเหมือนพี่เต๋าตอนนี้เนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่าก็ได้ตัวนี้มาเป็นตัวช่วย
ฮะ ก็ต้องมี Slimex Capsule นี่แหละช่วย
แล้วก็วันนี้เนี่ยพี่มีตัวนี้ด้วยนะครับมันเป็น
ฮะ
วี ที อาร์ มาให้น้องดูด้วยเช่นเดียวกันสำหรับเขาเรียกว่าตัวดักจับไขมัน
อ
นะฮะเรามีเดี๋ยวเราจะมีภาพ
ืม
วี ทีอาร์ให้กับน้องได้ชมด้วยเช่นเดียวกันอีกสารอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือสารสารสกัดจากผลส้มแขก
อ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูได้เลย ผลส้มแขก อ่ะ อย่างผลส้มแขกก็เป็นอ่า
อ่า
ส่วนผสมจากธรรมชาติแล้ว
ธรรมชาติช่วยขับถ่ายแล้วก็อีกอันหนึ่งนะฮะกระบองเพชร
ก็ตามแต่กระบองเพชรนี่มา มา
มันจะช่วยเสริมกัน
มาเสริมด้วย
มาเสริมกันทำให้มันดียิ่งขึ้นนะฮะมันจะต้องทำบางทีทำตัวเดียวเนี่ยมันอาจจะได้แค่ผลแค่ประมาณ
ครับ อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดอีกตัวหนึ่งเข้ามาเนี่ยมันจะได้
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเค ต้องเป็นสารสกัดนะครับจาก
ค่ะ
Srimex Capsule เท่านั้น
ใช่ค่ะ
นะครับผม อ่ะ โอเคครับผม สุดท้ายแล้วครับพี่เต๋าครับฝากนิดนึงดีกว่าว่าหลังจากที่รับประทาน
อืม
Srimex Capsule ไปแล้วเนี่ยนะครับเป็นไงบ้างรู้สึกยังไง
ฮะ สุขภาพไหมฮะความดันความดันจากที่มันสูงขึ้นจาก
เออ
สองร้อย มา หนึ่งร้อยแปดสิบปัจจุบันเนี่ยยัง
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งพี่จะต้องต้องทานสลิมแม็กต่อไปนะครับเพื่อที่จะให้ความดันมันลดเหลือ
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ
ครับ
แล้วก็ไขมันเนี่ยปัจจุบันเนี่ยโอเคเราก็ต้องยอมรับว่าเราทานตัวนี้ช่วยด้วยตัวเราก็ต้องช่วยตัวเราเองด้วยด้วยการ
อืม
ลดพวกอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงๆด้วยเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็มันก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยล่าสุดที่ตรวจออกมาเนี่ยมันก็ลดลง
ครับ ครับ
ลดลงอย่างต่อเนื่องแต่ไม่ได้ลดลงแบบพวบห้าพวบห้าอันนี้ไม่ใช่ยาวิเศษมันเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
คือ อืมอืมครับ ครับ
ลดลงอย่างต่อเนื่องแต่สิ่งที่ตามมานั่นก็คือว่าน้ำหนักลงเร็วด้วยเช่นเดียวกัน
คือตัวเราก็ต้องมีวินัยด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เต๋าทีวีพูมากๆนะครับผมที่มาให้ความรู้นะฮะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลรูปร่างสลิมเมกแคปซูลนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับ เราจะมาเจอกับผู้ที่ทดลองใช้จริง แล้วก็เห็นผลจริงครับ กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ Srimex Capsule ครับ